มึงจะเริ่มยังไงเดี๋ยวบอกก่อนดิ
อ่ะเราจะมาทำทำระบบ search ด้วย AJAX กัน ซึ่งแตกต่างกับกับตรงเนี้ยแค่ แค่มันไม่ต้อง refresh เวลาพิมพ์ไปเนี่ย สินค้ามาเลยนะ ผลลัพธ์ที่เราต้องการ
ไม่แล้วมึงจะสอนลงไอ้นี่ใหม่ไหม jQuery อ่ะ
ใช่ไง
อ๋อเอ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 อ
อ่ะ ดูนะ ที่เราจะทำกันก็นั่นแหละที่พูดไปเมื่อกี้ เริ่มปุ่มเนี่ยไม่ต้องใช้ละ ยิ่งกดยิ่ง refresh ใช่ไหมไม่อยากให้ refresh ไม่ใช้ ทิ้งไป คอมเมนต์ ยืดนี้ให้ยาวๆหน่อย จะได้สวยๆ refresh ดูซิโอเค แล้วพิมพ์อย่างเดียว นะตอนแรกเราพิมพ์เนี่ย พิมพ์แล้วเรา get ใช่ไหม พิมพ์แล้วเรา get search นี่ไปนะ มันก็จะเข้าที่นี่ใช่ไหม search ไหมไม่ search ก็ return view มานะ หลักการเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยเราจะใช้ search แบบ AJAX ละ งั้นเรามาเขียนสคริปต์ในนี้ สคริปต์ jQuery doc test ก่อนว่า jQuery จะใช้งานได้ไหม console log มาหนึ่งสาม ไปสิบสองมา refresh ได้สำหรับคนที่ใช้ไม่ได้นะ มันจะมีสองจุดให้ดู จุดแรกคือไฟล์นี้ bootstrap สำหรับคนที่ดูคลิปมานะจะได้ไฟล์เหมือนกันแหละ ดูว่ามีตรงนี้ไหมเนี่ย windows dollar sign jQuery require jQuery ถ้ามีถ้ามีแล้วนะ ก็มาดูอีกจุดหนึ่งที่ layout app ตรงนี้มันจะมีคำว่า defer อยู่ให้ลบออก อ่ะ แล้วมันจะได้แบบนี้ มันจะ return ออกมาได้ โอเค ต่อ ได้พอได้ jQuery ปุ๊บ เราบอกว่าเมื่อมีการพิมพ์เนี่ยนะ เมื่อตัวนี้มีการพิมพ์เนี่ย ก็คือ ไอ ดี นี้ชื่อว่า product search แล้วกัน ตั้งชื่อให้มันหน่อย search เพราะเราจะ search มัน เราต้องการ value ของ input ตัวนี้ก็เลยเอาเอา ไอ ดี มา นะ อ่ะ เราบอกว่า let search เนี่ย เท่ากับ เท่ากับ sharp ต่อด้วยนี้ก็คือ dot value ก็คือแปลค่ามา เก็บไว้ที่นี่ นะ อ่ะลอง refresh ดู มันจะเป็นค่าว่าง เห็นไหม เพราะว่าเราไม่ได้พิมพ์อะไร นะเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ย เราบอกว่าเมื่อพิมพ์สิ เราต้องทำเมื่อมีการพิมพ์ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่เมื่อ refresh พอเมื่อพิมพ์เนี่ย เราต้องใช้คำสั่งนี้ sharp product search ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ dot on On นะ on on อะไรล่ะ on key up ก็ได้ key up เมื่อมีการกดปุ่มนะ เมื่อมีการกดปุ่มให้ทำอะไร ให้เอาเนี้ยไปใส่ข้างใน แค่นี้ มาดูกันว่าได้ไหม กดปุ่มปุ๊บเนี่ย มันจะต้องมี response ออกมาจาก ออกมาจาก console log A B C D E F G โอเค ตรงเป๊ะ ลบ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 ได้ โอเค อ่า โอเค ลบได้นะ ต่อ พอได้ข้อมูลแล้ว เราได้ข้อมูลแล้วนะ เราจะทำการส่งข้อมูลไปที่ข้างหลังบ้าน ตัว Axios ทำไมต้องใช้ Axios นะ เพราะว่าตัว Bootstrap เนี่ย เห็นว่ามาจัดการ Axios ไปให้แล้ว ให้ใช้ Axios ได้ แล้วก็มาเตรียมเกี่ยวกับ ซี เอส เอส เอฟ token ให้แล้วนะ เราก็เลยไม่ต้องไปทำ ถ้าใช้ jQuery อาจจะต้องมานั่งทำแบบนี้อีก ซึ่งน่าจะเสียเวลาใช้ Axios เลยแล้วกัน Laravel เตรียมไว้ให้ dot get ไปที่ route ไหน ยังไม่รู้นะ เขียนไว้ก่อนรอ จากนั้นเรามาเขียน route ต่อ เว็บ ตอนนี้เรามี route product route order ใช่ไหม เราจะเขียน route เพิ่มอีก route หนึ่ง get ที่ชื่อว่า product ทับ search s e a r c h อ่ะต้องเขียนไว้ข้างบน route resource นะ เขียนไว้ข้างล่างเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ รับ search นะ ต่อมาตามด้วย parameter ที่สองเป็น array ที่ที่เป็น class ก็คือ product controller class ตัวที่สองชื่อฟังก์ชัน ชื่อว่า search s e a r c h name ใส่ name ให้ด้วย ชื่อว่า product s search โอเค นี่นะ ได้ละ ได้แล้วละ พอได้แล้วเนี่ย เรามีฟังก์ชัน search ยัง ยังไม่มี ไป เขียนฟังก์ชัน search ขึ้นมา เห็นไหมยังไม่มีฟังก์ชัน search เลย เขียนไว้แถวๆนี้แล้วกัน จะได้อยู่ใกล้ๆ index ฟังก์ชัน search search รับ request นะ request มาตัวหนึ่ง return request ด้วย อ่ะอะไรอย่างงี้ปุ๊บนะ เราไม่ได้ทำแล้ว เราเขียนเราเสร็จแล้ว เราเอา route name มาใส่ route ชื่อว่า product.search แค่นี้ parameter ตัวที่สองไม่มี เรา product search พร้อมกับส่งค่าไปด้วย ถ้าเป็น get เนี่ย เราจะต้องส่งค่าไปเป็น param เท่านั้น param นะ จะส่งอะไรไปส่ง search เท่ากับ search อ่า search เท่ากับ search นะ จากนั้นเนี่ย then ตรง get เห็นไหม then ตรง get นะไม่ then ข้างในนี้ then ข้างนอก อ่า refresh ลองใหม่ บอกว่า then อ้าวเฮ้ย ต้องได้แล้วสิรอบนี้ then is not function then then เหรอ then เหรอ then ถูกแล้ว เออเรื่องอะไรวะ เอาได้แล้ว เมื่อกี้ error อะไรไม่รู้ งง ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแม่ง error งงสัตว์ A ส่ง A ได้ A ส่ง B ได้ A ส่ง C นะ ข้อมูลตรงกันเป๊ะ A C D ได้ค่ากลับมา เรารู้แล้วว่ามันได้ค่าจริงนะ ตัว search เนี่ย ส่งค่ามาได้จริง เราก็ทำแบบที่เราทำไปตอนแรกเห็นไหม เหมือนกัน เหมือนกันเลย เหมือนกันเป๊ะแทบจะไม่แตกต่างเลย แต่รอบนี้เราจะ return เป็น JSON response dot response นะ JSON product ง่ายๆ อันนี้ด้วยอย่าลืม เพราะมันเหมือนกันทุกอย่างเลย แค่เปลี่ยนจาก return view เป็น return เอ พี ไอ เหมือนกันทุกอย่าง เห็นไหม เหมือนทุกอย่าง มาดูมัน return อะไรมา refresh A ก็คือสินค้าที่มี A A A ก็แค่ตัวเดียวแล้วที่มี เห็นไหม เราได้สินค้า return กลับมาให้เราดูแล้วว่ามีสินค้าจริง ทีนี้เราก็แค่เอาสินค้ายัดเข้าไปใน ในหน้าจอใช่ไหมล่ะ ยัดเข้าไปตรงเนี้ยก็เสร็จแล้ว เอาสินค้ายัดเข้าไปก็ที่นี่คือคอนเทนเนอร์มัน ไอ ดี เท่ากับ product container จบ ยังไงต่อ พอ product container ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องเข้าถึงตัวมัน product container dot html ไปเข้าว่าง พอพิมพ์ปุ๊บเนี่ย เราให้ล้างหน้านี้เลย เดี๋ยวนะ เห็นปะล้างข้อมูลทั้งหมดไปเลย ไม่ว่าไม่สนว่าจะพิมพ์อะไร ล้างไปก่อน อ่ะ ล้างไปก่อน แต่ก่อนจะล้างต้องมีทำอีกอย่างหนึ่ง คือการเอา response เนี่ย มาเช็คก่อน if res dot data เนี่ย dot length เนี่ยมากกว่าศูนย์ก็คือมีข้อมูล อ่ะ มีข้อมูลเปล่า มีข้อมูล เอาข้อมูลมา เอาข้อมูลมา map จำ map ได้ไหม map ที่เราทำไปตอนตะกร้าสินค้าเหมือนกันเลย แต่นี้เป็น map JavaScript เรา map product มา เราจะ return อะไรไป Map เดี๋ยวต้อง return หนึ่งหนึ่งอย่างแน่นอน return อะไรล่ะ นี่ไง นี่ไง map ก็เหมือน loop ใช่ไหมก็เอามาทั้งก้อนเลยแชปแล้วก็ใช้ alternate เก้าสิบหก เพื่อที่เราจะใส่ตัวแปรเข้าไปได้ด้วย enter ลงมา enter ลงมาสวยๆอ่า ได้อย่างนี้ปุ๊บ ยังไงต่อ map เสร็จใช่ไหม map เสร็จปุ๊บเนี่ยข้อมูลพวกนี้จะใช้งานไม่ได้แล้วนะ เพราะมันไม่มี loop แล้ว มันเป็น map แทน เราจะแปลงข้อมูลพวกนี้เป็น JavaScript ที่ map มาทีละตัวนะ map มาทีละตัวก็คือใช้คำสั่งนี้ value ไป dollar sign แล้วด้วยปีกกาเปิดปิด เข้าที่ product เข้าไปที่ name ใช่ไหม product ไอ ดี สิ อันนี้ต้องเป็น ไอ ดี อันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็น name ใช่ไหม เหมือนกันเลย dollar sign product ชี้ไปที่ name ง่ายๆ อ่ะ อันนี้ price ใช่ไหม เหมือนกันเลย ลบทิ้ง product ชี้ไปที่ price มีอะไรอีก มาดูกัน มีตรงนี้ ตรงเนี้ยมีการส่งพารามิเตอร์ไปด้วยเห็นไหมถ้ามีการส่งพารามิเตอร์ไปด้วยเนี่ย เราจะใช้แบบนี้ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ อ่ะมาดูนะ ลองใช้เลย ลองใช้เลย ใช้ product ชี้ไปที่ ไอ ดี เหมือนกันทั้งสองอันเลย แค่นี้เลยนะ ยังไม่ต้องทำการคืนค่าเลยนะ refresh ทีหนึ่งเห็นไหม error เลย เพราะมันไม่ได้ มันจะฟ้องเลย ฟ้องว่าไม่ได้ เล้าอะไรเนี่ย ไม่รู้จัก ตัวนี้ไม่รู้จักคืออะไร นะ เพราะว่ามันเป็นการ route เนี่ย มันจะ render พร้อมกับ u ไอ parameter มัน เราใช้อย่างนี้ไม่ได้ เราต้องมาดูว่า route เนี่ย route อันนี้ route อะไร route destroy destroy ส่ง parameter หนึ่งตัว เห็นไหมพร้อมกับนี่คือ ยู อาร์ แอล ของมันใช่ไหม เราก็เอามา เอา ยู อาร์ แอล มา เราจะใช้ route ไม่ได้ ลบ route ทิ้งเลย destroy ลบไปหมดเลย ใส่ route ของมัน product s มาจากไหน มาจากนี่นะ product s ตามด้วย parameter อ่า แล้วก็ใส่ทับ ตามด้วย parameter ก็คือ product อันนี้อะไร route อะไร route edit บอกว่าไง product ตามด้วย parameter ตามด้วยคำว่า edit อ่า เราเอามาวางใช้ทับที่หนึ่ง product และ parameter อ่า parameter ของเราคือ นี่ ตามด้วย ไอ ดี อ่าลอง refresh ที่หายไหมตรึงเออเรื่องอะไร มาดู Product ไอ ดี อ๋อ JavaScript เนี่ย จะไม่รู้จักชี้อย่างนี้นะ ทุกอันเลย ทุกชี้อย่างเงี้ย เป็นของ Laravel หมด จะใช้จุดแทน ผิด ผิดแบบว่า เพราะว่าเขียน Laravel จนชินไง เลยผิด อ่ะ ดูซิหายไหม จะดึง console log ไม่มี error โอเค ลองพิมพ์ ข้อมูลก็ยังไม่มา เพราะเราแค่ทำการเซตค่าว่าง ยังไม่ทำการใส่ตัวนี้เข้าไป อ่ะ เราจะการเก็บค่าไว้ที่ element เติม s ด้วย เพราะหลายตัว ลองดูซิว่ามันมีค่าอะไร ที่เราเก็บไว้ใน element เมื่อกี้เนี่ย ดูนะ พิมพ์ a อ่ะ element identify element identify เพราะว่ามันอยู่ใน if ยังไงเรา อยู่ใน if นี่ใส่ผิดที่ เอาใหม่ พิมพ์ a โอ้โห อะไรวะเนี่ย เห็นไหมจะมีโคหนึ่งตัว อย่างเงี้ย สิบแปด ตัว ตามชื่อสินค้าที่มี เราได้ เอช ที เอ็ม แอล ดิบๆมาแล้วเนี่ย ทำไง ทีนี้คนเขียน JavaScript ก็ชิลเลย ก็รออะไรล่ะ เดี๋ยวนะ ได้เป็น array มา สิบแปด ตัว ใช่ไหม เราก็มาให้มันเอา element เนี่ยนะ element มานะ jQuery if นี่เขียนอย่างนี้ เขียน if อย่างนี้ dollar sign จุด is ตามด้วย collection collection เราคือ element อันนี้ index อันนี้ value เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย เอาอันนี้มา append เหมือนเดิม append value of element อ่ะ ได้ไหม มาดูกัน a อ่า a a นะ เสร็จแล้ว ง่ายไหม real time real time มาก หรือใช้สินค้า ราคาสินค้าอย่างเดียวก็ได้ หนึ่งสองสาม search B หมู B ขึ้นมาเต็ม B B เสร็จแล้ว ง่ายไหม ง่ายไหม เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลย ถ้าไม่มีมันก็ไม่ render ซึ่งมันผิดนะ อ่ะลองเราลองเขียนให้มัน ให้มัน เรามาเช็คก่อนนะ เอส ดี เอส ดี ทำไมเจอ สี่สิบเอ็ด ตัว ทำไมถึงเจอสินค้าครบเลย สี่สิบเอ็ด ตัว ไม่ใช่เจอ มันไม่เจอเลยสักตัว เห็นไหม เรา key up ไปแล้วเนี่ย key up มา get เราบอกว่าถ้า data มากกว่าศูนย์เนี่ย ถึงจะทำ แสดงว่าไง data มันไม่มากกว่าศูนย์แล้วไงตอนเนี้ย มันเป็นศูนย์ ไม่เชื่อ มา log ดู log res dot data ก็จะเป็น array ว่างๆ ดูนะ refresh ตอนนี้ยังมี ยังมี ยังมี พอ a ตัวหนึ่ง ไม่มี เป็นศูนย์ เป็นศูนย์เราให้ทำอะไร เป็นศูนย์แล้วทำอะไร เป็นศูนย์เนี่ยเราให้ทำอะไร จะให้มันค้างไว้อย่างนี้เหรอ ไม่ เราทำอย่างนี้ เราก็ล้างค่าเหมือนกัน ถ้าไม่มี แล้วเราก็จะใส่ไปตัวหนึ่งนะ เอาอะไรดี เอช หนึ่ง ก็ได้ เอช หนึ่ง ไม่มีสินค้าที่ค้นหา ง่ายไหม เป็นไง A สามตัวยังมี A สี่ตัวไม่มีสินค้าที่ค้นหา ไม่มีสินค้าตรงกับที่ค้นหาก็ได้ แล้วก็ใส่คลาสให้มันหน่อย จะได้แบบว่าสวยๆ ความสวยมันต้องมีนิดนึง แต่ว่า Text Center เอ็ม พี สอง แล้วกัน อ่ะ ใส่คลาสเข้าไป อืม ไม่ center ช่างมัน อ่ะ เสร็จ เสร็จแล้ว
เออไหนกลับไปหน่อยเลย กลับไปหน้าโค้ด coding
มีแค่เนี้ย
ปิดปิด terminal ไปหน่อย แต่อธิบายคร่าวๆให้ฟังอีกทีนึว่าสคริปต์การทำงานมันคือยังไง
อ่ะ ขั้นตอนแรก เราบอกว่าปุ่มเนี้ยมีการกดปุ่มนะ Product Search คือไม่ใช่ปุ่ม เมื่อมีการพิมพ์เข้าไปใน input input นี้อยู่ไหน อยู่นี่ เมื่อมีการพิมพ์นะ เราบอกว่ามีการพิมพ์ เอาค่าที่พิมพ์ได้เนี่ย มาเก็บไว้ที่ตัวแปร search พอเมื่อมีการพิมพ์ปุ๊บ เราบอกว่าให้ Axios เนี่ย get ไปที่ route name นี้ route name นี้อยู่ไหน อยู่นี่ เรา search ที่เราทำไว้ เห็นไหม ทำไว้ ซึ่งเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ return อย่างเดียว นะ จริงๆต้องลดการ duplicate code นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปคิดทีหลัง get เสร็จ เราบอกว่าเมื่อมีการ get เสร็จแล้วเนี่ย ไม่มี error อะไรนะ ให้ then มา ได้ response มา response ก็ที่บอก response เราจะเป็น เอ่อ มันจะเป็น อ่ะ หลอกมาให้ดูทุกขั้นตอนก็ได้ res data นะ response ของเราเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลของ product นี่เป็นอันนี้ res แรกนะ นี่นี่ มันจะเป็น product นี่ อันนี้ที่ศูนย์ก็มี ไอ ดี หนึ่ง A A หนึ่งสาม อันนี้ที่สองก็มี A เนี่ย มี A เหมือนกัน เห็นไหม A A หนึ่งร้อย อะไรเงี้ย ตัวที่แปด อันนี้คือข้อมูลดิบที่เราได้มาตอนแรก ข้อมูล JSON นะ และข้อมูล JSON มาเนี่ย เราบอกว่าข้อมูลเนี่ยต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็คือไปทำข้างล่าง อ่ะ บอกพอมีปุ๊บทำไง มีข้อมูล มีข้อมูลปุ๊บเนี่ย เราบอกให้ ให้สร้างตัวแปรมารับไว้คือชื่อ element มี s ด้วยหลาย element เราให้ res data เนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยที่เรามีเนี่ยสิบอันนี้ สิบแปด ตัวนะ เข้าไป map ทีละตัวชื่อ ใช้ชื่อ product map นะ มันก็จะ return กลับมา หนึ่ง ตัว ตัวแรกก็คือ product ไอ ดี แรก product name แรก product price แรก product ไอ ดี product ไอ ดี แรกนะ
การทำงานของ map นี่มันคือยังไงคือการ loop ค่าใช่ไหม
เออ loop เข้าไปทีละตัว เข้าไปทีละตัวแล้ว return return ทีละตัวกลับมาไว้นี่ ไอตัวเนี้ยที่ได้มามันจะอยู่นี่ นี่สิบแปดตัวนี้เห็นปะมันจะมาเก็บไว้เป็นอะไรสิบแปดตัวเหมือนเดิม จากที่ได้มา สิบแปด ตัวเห็นไหมแต่รอบเนี้ยเรายัดค่าเข้าไปด้วยไง เรายัดค่า เอช ที เอ็ม แอล เข้าไป มันก็เลยมี เอช ที เอ็ม แอล เห็นปะเป็นกลายเป็น เอช ที เอ็ม แอล ทีละตัวเลยเห็นไหมเราเตรียม เอช ที เอ็ม แอล แล้ว พอเตรียม เอช ที เอ็ม แอล เสร็จ map เสร็จนะ ได้มาครบ สิบแปด ตัวเก็บไว้นี่ เก็บไว้นี่เราบอกว่าเคลียร์เลย เคลียร์หน้าจอให้เป็นค่าว่างนะเคลียร์เป็นค่าว่าง เคลียร์ไปค่าว่างปุ๊บ
อย่าเพิ่ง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 นะแล้วการที่เราจะยัด เอช ที เอ็ม แอล ได้เราต้องทำไง
ก็นี่ไงจะถึงแล้วนี่ไงใจเย็นดิจะค่อยๆนี่ไง เราบอกว่า เราบอกว่าเตรียม เอช ที เอ็ม แอล ไว้ที่นี่ element นะ สิบแปด ตัว เห็นไหม สิบแปด ตัว มีหลายวิธีจะมาต่อ string ก็ได้ ไม่ต้องเก็บเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนนะ อ่าแล้วเก็บ เอช ที เอ็ม แอล ไว้ สิบแปด ตัว เก็บไว้ที่นี่ เราบอก each เข้าถึง เข้าถึงเหมือน map เลย แต่ map เนี่ยมัน return ค่ามาเก็บไว้นี่ใช่ไหม แต่ each เนี่ยเราไม่ได้ return ค่าไปไหน each เราบอกว่าเข้าถึง element แต่ละตัว ชื่อว่า value of element นะ ตัวนี้เราใช้ตัวตัวเดียว ตัวนี้เป็น index ก็คือเข้าครั้งที่หนึ่งก็เป็น index ที่หนึ่ง index ที่สอง index ที่สามอะไรเงี้ยแต่ index เริ่มจากศูนย์นะ อ่ะ เข้ามา value of element นะ มาเป็นอันเนี้ย แปลงอันเนี้ยมาเป็นอันนี้ อันนี้สิบแปดตัว เป็นอันนี้ตัวเดียว แล้วเราบอกว่าให้อันเนี้ย append append นี่คือการเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะ append ถ้าเราใช้ เอช ที เอ็ม แอล set ตรงๆเข้าไปเนี่ย มันก็จะเซตแค่ตัวเดียว แต่ถ้าใช้ append เนี่ย มันคือการ set set ทุกตัวนะ เพิ่มเข้าไปทีละหนึ่ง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 จนครบ ก็เป็นการเสร็จนะหลักการมีแค่นี้ each ก็คือ loop นั่นแหละ loop for each อะ for each เนี่ยคืออันเดียวกันเลย เห็นไหม each loop for each เหมือนกัน loop เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเราใช้หลักการเดียวกันแล้วก็ loop เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปเหมือนกัน อ่ะ อันนี้คือเงื่อนไขที่เป็นจริงมีสินค้า ถ้าไม่มีสินค้าเราก็บอกว่าระเบิดหน้าไปเลยไม่มีเป็นค่าว่าง แล้วเราก็ใส่ append เข้าไป เราบอกว่างั้นใส่คำว่าไม่มีสินค้านะ เสร็จ console log จะ